ัวันเกิดจีน so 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 ่าท so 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 wow. ี่ผ่านมาครับผมก็เป็นวันเป็นวันเกิดจีน่าครับก็คือเราก็มีการเซอร์ไพรส์เอาเค้กไปให้ครับเป็นไงบ้างระวังแผนหรืออะไรไงให้ฟังแผนบ้างก็ด้วยความที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาครับเพราะว่าถ่ายละครเกือบ7วันเลยอะไรเงี้ยเราก็ถือโอกาสถ้าให้เค้กเล็กๆน้อยๆกับเขาในสิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ยเออพอพอพได้รับแล้วเพราะว่าไงบ้างเขาก็ดีใจเขาบอกว่าเออมันเป็น คือผมเป็นทําเป็นเค้กบานาฟี่ซึ่งมันไม่มีเป็นเค้กแบบเป็นก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยผมก็สั่งทํามาให้อะไรเงี้ยเขาก็ชอบมากครับแล้วก็ม,มีภาพหรือมีอะไรออกไปแบบเนี้ยเออในโลกโซเชียลบ,าบาา้างไหมบ้างครัก็ก็ดีครับพี่เออไม่จะมีมีคนแบบเข้ามาแบบว่าย,ยังโจมตีอยู่ไหมกับกับสาวที่ <c oughs> มีก็ยังมียังมีอยู่บ้างครับยังมีในคอมเมนต์อยู่บ้างแต่ว่าก็คือจะบอกย,ยังไงดีอะ จริงๆผมก็อ่านบ้างแล้วผมก็เข้าเข้าใจกับกับสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาว่าเขายังยังรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยส่วนตัวผมเองก็แบบไม่ไม่ได้โทษใครรู้สึกว่าเออมันก็เราก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเราก็เหมือนแบบเราเดินหน้าแล้วครับรเดินหน้าต่อเล้นบันทอนไหมคับเพราะว่ามันไม่จบสักทีอะไรเงี้ยก็ถามว่าบันทอนไหมจริงๆมันมันไม่ได้ขนาดนั้นเหมือนเราอ่านแล้วเราพยายามทำความเข้าใจกับเขาว่าเออตอนที่เราเราคบกับมุกอยู่อะไรเงี้ยมันก็เขาก็จินเป็นเป็นคู่จิ้นกันอะไรเงี้ยเขาก็ชอบว่าเออคู่นี้น่ารักดีอะไรเงี้ยพอ เราเลิกไปก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่เขาก็จะต้องแบบเออทําไมถึงแบบเลิกกันอะไรเงี้ยครับจริงเขาเสียใจไหมกับกรบมันเป็นความรักใหม่เราไม่สามารถที่จะแบบเปิดเผยตัืออะได้มากขนาดนี้จะถามว่าเสียใจไหมมันก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นเสียใจแต่ก็เป็นแบบเป็นอารมณ์แบบเป็นฟิลเฟลมากกว่าที่แบบเออเราเราเองก็แบบจริงๆแล้วเราไม่ได้ทําอะไรผิดอะครับเราก็รู้สึกแค่ว่าเออเราก็เราก็เดินหน้าต่อในหาของเราแล้วอะไรเงี้ยครับตอนสี่ได้ ไม่มีเลยครับก็มีมีเหมือนแบบว่าเราก็แค่อา่านคอมเมนต์แล้วเราก็พยายามเข้าใจมากกว่าครับแต่อย่างฝั่งเขาเองเวลามีข่าวหรือแม้เขาโดนโดนดจมตีว่าให้ไปเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมันใครกำลังใจก็จกกเราก็บอกเขาตลอดว่าแบบเออมันมันของแบบนี้มันเราเราเข้าใจกับทุกฝ่ายนะครับเราก็พยายามให้กําลังใจกันมากกว่าอบ่างเวลาลูกๆมันต้องปรึกษาหรือคุยกันเยอะมากขึ้นหรือไม่เชิงครับพี่แต่ว่าเหมือนด้วยความที่เรา เรามีความรักครั้งใหม่เราก็แค่อยากจะทําให้มันรู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าอ,อะไรเป็นแบบว่าเดินหน้าต่อยแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ไม่ได้รีบในการจะลงรูปอะไรมากมายขนาดนั้นอันน่นคือต้องมีบเราอยู่ในช่วงมือเป่าในบกัรือว่าเป็นแฟนก็ตอนนี้ของเจน่ากับกันเป็น <c oughs> แ,แฟนกันครับว้าวควารักเป็นคนทั้งรัก ไม่ได้ถึงกับคลั่งรักแต่ว่าเราเราก็เหมือนแบบว่าเราเหมือนมีคนยนึงมาคอยแบบเอ่อคอาเรื่องอะไรอยู่ด้วยเวลาแบบเร,เราเหนื่อยมาหรือเราแชร์ความเหนื่อยอะไรบางอย่างให้กับเขาอะไรอย่างนี้ครับนี่เป็นเราควรไห้หลังจากวันนี้ที่เราตอบคำถามไปแล้วมันยังจะมีคอมเมนต์ที่แบบในแง่ลบกลับมาอีกห่ถามว่ากลัวไหมมันก,มนกม็มันก็มีรู้สึกบางแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรา ขาเรียกว่าอะไรเราเรา,เราเดินหน้ากับรักครใหม่แล้วเราเราก็ไม่ได้ไม่รู้สึกว่าเราทําอะไรผิดเ,เราก็เลยคิดว่าเออการที่เราบอกความจริงกัแบบทุกคนไปมันน่าจะดีกว่าเปิดต,ตัวเลยนะคะลงรูปแบบหวานเลยก็อย่างที่บอกไม่ได้ถึงข่านจะลงรูปคู่อะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยความที่อยากจะให้ระยะเวลามันไปอีกสักพักนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะลงให้ดูไปขับับานใครับผมครับเขาก็ไม่ได้ว่าไงเลยครับก็คือแบบว่าเหมือนอย่างที่บอกถ้าเราถ้าเราชอบใครเราแบบว่าเออรักใครอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยินดีด้วยครับอย่างเราแม้เราจะเปิดตัวแล้วแต่เราไปกอนนี้เริ่มมีคำเปิดซ้อนกับาแต่พอฝันมัาก็เปิดตัวก็บอกมีคำซ้อนอีกตรงนี้เขาเลยรู้สึกว่ามันซ้อนก็เปซ้อนกันบางส่วนตัวผมขอไม่ไม่ลงดีเทลเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะจะพูดยังไงเพราะว่าถ้าผมพูดไปบางทีเราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันอะไรยครับแต่คือเรามีงานเรไม่มีเหตุการณ์ ก็จริงๆถึงวันนี้ก็ยังยืนยันอยู่ว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็นความจริงแล้วก็เราไม่ได้ขบสอนจริงๆครับวันนี้สบายใจไหมคะเล่นได้พูดอยู่อย่างนั้นวันนี้ก็ก็รู้สึกเราโล่งขึ้นแต่ว่าก็อยากจะให้แบบระยะเวลามันมันพิสูจน์แล้วกันครับ